จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพังงานะคะ จากพระเมตตาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสู่แรงศรัทธาพลิกชีวิตชาวบ้านบางพัดจังหวัดพังงาด้วยโครงการธนาคารปูม้าคืนทรัพยากรสู่ทะเลและสร้างรอยยิ้มให้กับผู้คนในหมู่บ้านค่ะเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
ท่ามกลางอ่าวพังงาที่โอบล้อมไปด้วยผืนป่าชายเลนสีเขียว มีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่สะท้อนความพอเพียง และความกตัญญูต่อผืนแผ่นดิน นั่นคือบ้านบางพัด หมู่บ้านชาวประมงมุสลิมเล็กๆในตำบลบางเตยอำเภอเมืองพังงา ที่วันนี้ไม่เพียงเป็นชุมชนต้นแบบด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ แต่ยังเป็นหมู่บ้านแห่งความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เสด็จเยี่ยมราษฎร ณ หมู่บ้านบางพัด ทรงปลูกต้นไม้ไว้เป็นสิริมงคล และพระราชทานแนวพระราชดำริในการอนุรักษ์ป่าชายเลนและสัตว์น้ำ เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับอาชีพประมงพื้นบ้าน จากพระราชดำรัสอันทรงคุณค่านั้น ได้ก่อกำเนิดโครงการธนาคารปูม้าบ้านบางพัด ธนาคารแห่งชีวิต ที่ชาวบ้านนำปูไข่นอกกระดองมาปล่อยอนุบาลให้ลูกปูเติบโตแล้วคืนสู่ทะเลเพื่อให้ธรรมชาติได้คืนฟื้นและชาวบ้านได้มีรายได้อย่างยั่งยืน
ชาวบ้านก็รู้ว่าว่านี่เป็นโครงการของพระราชดำริก็ดูแลกันอย่างดีที่สุด ตอนนี้ก็ยังมีทุกอย่างพร้อมหมด จริงๆเสด็จมาตั้งแต่สองห้าสี่สี่ตอนนี้ก็ถือว่าหลายปีนะครับหลายปีกลุ่มก็ยังยังอยู่ครับยังอยู่และชาวบ้านก็ได้ได้จับปูปูม้า และ ได้มาบริโภคและไปไปขายนะครับไปขายแล้วก็ได้เงินมาก็มาดู เติมเต็มในการใช้ชีวิตประจำวันและตั้งแต่มีธนาคารปูม้ามาในบ้านบางพัดก็ ปูม้าก็อุดมสมบูรณ์ขึ้น
จากหมู่บ้านเล็กๆริมป่าชายเลน วันนี้บ้านบางพัดกลายเป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่นักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศแวะมาเยี่ยมชม ทั้งล่องเรือดูป่าชายเลนและชมวิถีชาวประมงดั้งเดิม วิถีชีวิตเรียบง่ายของชาวประมงพื้นบ้าน ร้านอาหารริมคลองที่เสิร์ฟปูม้าสดใหม่จากธนาคารปูม้า กุ้งหอยปลาหมึกจากชาวประมงเอง ทำให้บ้านบางพัดขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านที่มีอาหารทะเลสดและอร่อยที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดพังงา ชาวประมงยังคงออกเรือด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธาและความกตัญญูต่อผืนแผ่นดินที่พระพันปีหลวงทรงปกเกล้าพระมหากรุณาธิคุณของพระพันปี เปรียบดังน้ำทิพย์ที่ชโลมใจและชุบชีวิตชาวบ้านบางพัดให้กลับมามีความหวังอีกครั้ง
ก็เหมือนว่าได้รับรายความอานิสงส์อันยิ่งใหญ่อันนี้คือทำให้คนได้รู้จักบางพัดมาตั้งแต่เริ่มแกเสด็จมาที่นี่เลยพอแกเสด็จมาที่นี่คนมารับเสด็จเยอะพอรับเสด็จเยอะเขาก็ไม่รู้ว่าโอ้มันบางพัดมันมีแบบนี้เขาเรียกบางคนโอ้ Amazing บางพังงาแต่รู้จักด้วยเหตุผลที่มารับเสด็จ
นอกจากนี้ยังมีห้องนิทรรศการเมื่อครั้งพระพันปีหลวงและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเสด็จเยี่ยมบ้านบางพัดที่สร้างขึ้นเป็นศูนย์เรียนรู้ให้คนรุ่นหลังได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของทั้งสองพระองค์ เพียงได้มาสัมผัสสายลมที่พัดผ่านป่าชายเลน ได้ยินเสียงเรือชาวประมงลำเล็กแล่นผ่านคลองบางลิง และได้ลิ้มรสชาติอาหารทะเลสดจากฝีมือคนบางพัด ก็จะเข้าใจได้ว่า ความรักความเมตตาและพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้อย่างรากลึกอยู่ในหัวใจของชาวบางพัดตราบนานเท่านาน ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงานจากบ้านบางพัดจังหวัดพังงา